เอ้ยนุก อยู่ไหน นุกอยู่ไหน มาดิ ออฟฟิศ
มานี่มานี่มานี่
ใช่เฉย
เร็วๆ ไม่มันมีมีอะไรจะให้ดูไงก็เลยต้องเรียกต้องเรียกมาสวัสดีแฟนคลับไปไปทั้งสิบสามคนด้วยนะครับ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องพูดเลย
มา มาเร็ว
มัดหัว มัดหัวมึงกับกูอีก
ว่าสิเอากันเด้สิแต่งงานกันเด้ ว่าสิเอากันเด้สิแต่งงานกันเด้
ๆวันเพิ่งมาครับที่รัก ที่รักเร็วๆเขาคิดถึงที่รักมากเลยนะ
ซอซอบอกเดี๋ยวนี้ ลองลองเพลงฟังดู มุสนาดล
เขาคิดถึงเธอนะ ไป
ไหนทำหน้าอ่อยให้ดูหน่อยสิ แม่งจะอยากหัววะ
ผัวเมีย ผัวเมียคุยกันปะนะเพื่อนโบ
วะ
จริงๆแล้วนะครับนุกกับไป เราคบกันนะครับ เราคบกันได้ประมาณสองเดือนแล้วแหละ
เราเพิ่งรู้จักกันเมื่อวานครับ
ไปเร็วๆเขาคิดถึงตัวแหม มาหาเขาหน่อย
โอ้ไปตะคีเดียนให้
ขับรถมาแป๊บเดียวเองที่รัก
ว่าไปตะคีเดียนให้
ไม่ใช่ที่แรกก็ที่แรกก็เป็นคนร่วมแก๊งครับแต่ตอนนี้เรานุกคบกับปายแล้วครับ
ครับไม่ใช่ครับ
ปายไปเถอะนุกอ่อยขนาดนี้
แต่สิ่งที่ฉันต้องทำเป็นประจำคือคิดถึงเธอ ใจฉันเหมือนนกคอยบินไปนอกหน้าต่างเสมอ อยากบินไปบ้านเธอ เธอคงหลับแล้วไม่รู้อะไรบ้างเลย ว่ามีใครเขาแอบเผยความในใจเป็นตัวหนังสือ ถ้อยคำว่ารักฉันเขียนให้เธอโดยไม่หารือ บางครั้งฉันยังฝึกปรือบอกรักเธอหน้าตู้กระจก เธอเป็นแฟนฉันแล้ว รู้ตัวบ้างไหม แล้วเมื่อไรเนาะฉันจะได้เป็นผัวของเธอ ตอนนอนฉันเขียน มีวันตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำสวงอุราก็ที่เคย มันพยายามตามรั กสามเชยแต่สุดท้ายดันมาเกยด้วยน้ำตาย
จงจำไว้ ว่ารักใคร
สามพันหรือเปล่าครับผม
อย่าทำให้ใจต้องเจ็บ
สามพันแล้ว
และโปรดจงจำไว้
เดี๋ยวผมสีรักของมันเด้อสามพันแล้ว
ทำไมต้องเสียไม่ครับไม่ติดกันแล้วผมเราทำตัวเราเอง รักก็คือรักหลงก็คือหลง จะถามเธอคงมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นมันที่เกิด ตื่นน้ำตายใจสลายและคงไปตายทั้ง
ร้องดีขึ้นจังเลยนะ แต่ก่อนไปขึ้นตรงนี้ไม่ได้ครับแต่ตอนนี้ร้องดีมาก
บืนคุณไหนคุณผมบืนขึ้นไหมครับเมื่อกี้
กูร้องดี
อ๋อ
ใครจะว่ากูร้องไม่ดีก็ช่างแต่ผมว่ากูร้องดี
ก็คุณนั่นแหละ
เพราะผมรักคุณ สวัสดีพี่สิงห์ครับสวัสดีพี่สิงห์ครับผม
ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ บักนก เอาท่อนนี้ใหม่
ผมขอโทษครับ
คุณจะก๊อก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 ทำไม
ผมขอโทษนะครับที่รักขอโทษนะครับ
คุณช่วยดีดดีๆหน่อยได้ไหม